คุณแม่กลัวเรื่องอะไรไหมถ้าจะต้องป่วยหนักกับโควิดเนี่ย
กลัวตอนที่ว่าหนักแล้วต้องไอ้นอนเตียง นอนคว่ำนอนหงายอะไรต่ออะไรอย่างนั้นอ่ะ มัน suffer สำหรับคนที่เจ็บอ่ะ
เรากำลังชวนคุยวางแผนสำหรับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในวันนี้ติดโควิดหรือถ้าติดโควิดแล้วยังไม่ป่วยหนักถึงขนาดจะตายสักหน่อยนะแต่เราต้องคุยล่วงหน้าก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่คุยล่วงหน้าเขาป่วยหนักแล้วทำไงอ่ะคนไข้ก็จะคุยไม่ได้ ปีที่แล้วถ้าใครเป็นโควิดเนี่ยไปโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลก็ยินดีรับดูแลเพราะเราก็อยากจะควบคุมสถานการณ์ให้อยู่นะแต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วคนไข้เยอะเกินที่ระบบจะรองรับได้และจะให้ใครไปต่อคือหมอไม่อยากตัดสินใจอ่ะในการที่จะตัดสินใจว่าใครควรไปต่อมันไม่ใช่หน้าที่ของหมอนะ คุณแม่เองกลัวไหมเกี่ยวกับเรื่องถ้าป่วยหนัก
ก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะว่าได้เขียนใบที่ของโรงพยาบาลน่ะ ถ้าเจ็บหนักเขาจะต้องกระตุกหัวใจ หรือว่าเขาทำอะไรให้มันฟื้นกลับขึ้นมาเนี่ย
อืม อ่า
ขออย่าทำ
โอ้เหรอครับทำไมคิดอย่างนี้ล่ะครับ
เพราะว่าส่วนมากคนที่กลับ มาเนี่ย response ต่างๆมันไม่ดี
อ่า
ทำให้ ลูกและคนรอบข้างเนี่ยลำบาก
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยตัวผู้ป่วยหรือคุณแม่หรือผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ที่ทำ Living Will ไว้ก็ตามเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วว่าถึงเวลาปุ๊บขอให้เขาสงบเราควรจะไม่ฝืนใจเขาถ้าเกิด ไปยึดยื้อโดยที่เขามีสติรู้ตัวเนี่ยไปเจาะคอแล้วเป็นสิ่งที่เขาไม่พอใจผมว่ากลับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันไม่ให้เกิดโทสะผมว่าเขาจะไปที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นทำอะไรที่เขาสบายใจที่สุด
ก็บางคนก็คิดว่าโอ้ฉันยังตายไม่ได้นะคือฉันยัง <laughs> มีภาระมีห่วงแต่ก็ไปโรงพยาบาลไม่ได้อยู่ดีก็คือต้องจบที่บ้านนี่แหละ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนเจ้าของชีวิตนั้นคิดอย่างไรคำตอบก็คือก็ต้องถามเขา <laughs> ต้องชวนเขาคุยเขาก็อาจจะเลือกที่จะ อยู่สบายตายสงบที่บ้านก็ได้ เขาก็ไม่ได้อยากอยู่นะว่าตามจริงนะเราอาจจะอยากให้เขาอยู่ไงเวลามาอยู่ในสภาพแบบนี้ที่ทำช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยมันรู้สึกแย่น่ะนั้นถ้าเลือกอยู่สบายตายสงบที่บ้านเนี่ยเป็นที่ซึ่งจะมีโอกาสนี้ดีกว่าที่โรงพยาบาลจริงๆอ่ะทุกคนก็ควรจะพูดเรื่องนี้หมายถึงเจ้าตัวควรจะมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าฉันป่วยหนักจะเอายังไงเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ผู้คนเนี่ยได้เลือกตั้งแต่วันนี้แล้วเราจะ support ที่บ้านได้ นะเราจัดออกซิเจนไปให้ได้แล้วเราก็จัดนะยาซึ่งจะทำให้เขาหายเหนื่อยถ้ารอดก็รอดอย่างสบายเพราะว่าอยู่บ้านตัวเองถ้าตายก็ตายสงบถ้าเรารักเขาจริงเราก็ต้องเคารพเขาถูกไหม
โอเค อืม
ไม่ใช่ทำในสิ่งที่เราคิดว่าดีแต่เจ้าของชีวิตไม่อยากได้